เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วิทย์ในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จ ดำเสด็จ ขึ้นไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ใช้ อภิธรรมปิฎก เป็นการ เทศนา ด้วยพิจารณาเห็นว่า มันคุ้มกับค่าข้าวป้อนน้ำนม ที่พุทธมารดานั้น ได้ทรงอุปการะเลี้ยงดูมาหลายภพหลายชาติทุกชาติ และประการหนึ่งก็มีคนสงสัยว่าทำไมไม่เสด็จขึ้นไปบนชั้นดุสิตเลยเล่า <laughs> ทำไมจะต้องไป ขึ้นไปแค่ดาวดึงส์และให้พุทธมารดามาเสด็จเยื่องย่างพระบาทเยื่องย่างพระบาทมาเอง ก็บอกว่าการเดินเข้ามาหาเพื่อเพื่อฟังพระสัทธรรมนั้น ได้อานิสงส์มากได้บุญมาก จึงทรงไปประทับ อยู่ที่บนศิลาอาสน์บรรดุกำพลศิลาอาสน์ที่ชั้น ดาวดึงส์ แล้วก็นี้ก็มีคนสงสัยอีกอะ <laughs> มีคนสงสัยอีกอะ พระพระพระพุทธองค์นี่รักพ่อรักแม่ไม่เท่ากันละมั้งรักพุทธบิดาพระพุทธมารดาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันละมั้ง ที่เสด็จขึ้นไปโปรดเทพพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ไปแค่สามก้าวเท่านั้นเองอ่ะ ย่างไปด้วยด้วยด้วยสามก้าวด้วยความรวดเร็วและมิและมิได้มีใครอาราธนามินิมนต์ เสด็จขึ้นไปเองโดยไม่มีใครอาราธนา นี่แสดงว่าพระพุทธองค์ไม่ได้รัก พระบิดาเลย <laughs> ก็มีคำ ตอบอส่วน ส่วนพระพุทธบิดานั้น กว่าจะไปทรง โปรดได้นี่ พระพุทธ พระพุทธพระสิริสุโธทนะนี่ต้องใช้ให้ ใช้บริวารมาอาราธนานิมนต์ให้ไปโปรดที่กรุงกบิลพัสนี่ถึงสามสิบครั้ง ญาติโยมจำได้ไหม <laughs> พอจำได้ไหมที่พระสิริสุโธทนะให้คนไปนิมนต์พระพุทธองค์มาเพื่อ มาสู่กรุงกบิลพัสเนี่ย แต่ว่าส่งไปเท่าไหร่ก็บวชกันหมดส่งไปเท่าไหร่ก็บวชกันหมดเนี่ยนะ อย่างเงี้ยแสดงว่าพระพุทธองค์ลำเอียงมารักบิดามารดาไม่เท่ากันแน่ๆ ก็มีคำ ก็มีคำวิสัชนาตอบว่า ที่พระพุทธองค์ทรงเดิน ทรง ทรงไปด้วยช้านั้นก็เพราะว่าจะรอบารมี ของพระสิริสุทโธทนะนั้นให้แก่กล้า พร้อมที่จะรับฟังพระสัทธรรมเทศนา เปรียบประดุจจะหนึ่งว่า ผลมะขามป้อมอ่ะ เมื่อยังเป็นลูกเล็กๆอยู่เนี่ยใครจะขว้างจะปาด้วยท่อนไม้ก้อนดินก็แล้วแต่มันก็ไม่ค่อยร่วง จะร่วงมาก็แต่กิ่งก้านสาขาใบมันเท่านั้นแหละ แต่ถ้ามันแก่สุกจนลูกใส แล้วเนี่ยเมื่อเมื่อแค่ลมลำเพยพัดมาเฉยๆนี่ ก็ร่วงหล่นเองได้ก็ร่วงหล่นได้โดยโดยง่ายดาย พระพุทธองค์เปรียบอย่างนั้น และตรัสพระธรรมเทศนาให้กับพระพุทธบิดานี่แค่คาถาบทเดียวแล้วก็ยืนฟังด้วย <laughs> คนมันก็ช่างสงสัยอะนะ <laughs> แต่ที่เทพ ที่ที่พุทธมารดาที่ขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่งบน บนศิลาอาสน์บรรดุกำพลศิลาอาสน์อย่างดี ก็มีคำตอบมาว่าวิสัชนาตอบว่า ตอนที่ไปนั่นน่ะ ไม่ได้เทศนาน้อยด้วยคาถาบทเดียว เมื่อเทศนาตอนที่พระสิริสุทโธทนะมารับทรงรับบาตรนั้นแล้วหนึ่งคาถานั่นน่ะ แล้วก็ยังทรงเทศนาทรงกระทำปาฏิหาริย์คือ ฝนโบกขรพัดตกลงมาเออ เออทรงปาฏิหาริย์คือเสด็จเหาะขึ้นไปบนนภาอากาศ ปานประหนึ่งว่า ละอองธุลีพระบาทนั้นจะตกลง สู่ศีรษะของพระพระปริประยุรญาต และฝนบกคลพัดก็ตกลงมา ก็ยังทรงแสดงพระสัทธรรมเทศนา มหาเวสสันดรชาดกให้ฟังนะมันหนึ่งพันพระคาถาเลยนะ แล้วยังแสดง เทศนาอื่นๆอีกตั้งหลายเทศนา ไม่ได้น้อยไปกว่าของพุทธมารดาเลย คนมันก็ช่างสงสัยนะ <laughs> พระพุทธองค์ทรงเห็นคุณบิดามารดานั้นเท่าเทียมกัน ไม่ได้ลำเอียงคือเท่าเทียมกันมาตั้งแต่บำเพ็ญเป็น เป็นพระโพธิสัตว์แล้วพระพุทธองค์ก็ยังทรงรักและเคารพพุทธบิดามารดาเท่าเทียมกันเสมอ ไม่ได้ลำเอียงต่อกันเลย อ้าวก็คงจะเป็นการจบเรื่องเทศนาโปรดพุทธมารดาเนาะ โปรดพุทธมารดาละเป็นอันว่าจบกันพอคร่าวๆรู้ละว่าเท่านี้ก็ โปรดพุทธมารดาด้วยพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แล้วก็รักมีคนสงสัยว่ารักบิดามารดาไม่เท่ากันก็ อย่างที่เล่าให้ฟังรักเท่ากันนะแต่ว่าการการเทศนาการเสด็จไปนั้น อาจจะแตกต่างกันด้วยรออะไรบางอย่างก็คือรอ รอบารมีอันแกร่กล้าของ พุทธบิดาก็เหมือนพวกเรานี่แหละนะญาติโยมทั้งหลาย คือพวกเราเนี่ยกว่าจะเข้าใจธรรมะธรรมชาติได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาใช้ ประสบการณ์ใช้ความทุกข์เป็นเหตุนะ ทุกข์นี่แหละที่จะทำให้เรารู้ธรรมะ บางคนทุกข์ ทุกข์จนหาทางออกไม่ได้ก็มีอ่ะเพราะว่าปัญญามันไม่เกิดอย่างเงี้ย <laughs> ก็มี นะ <laughs> ก็มี อันนี้ก็เอาเป็นว่าจบเรื่อง เทศโปรดพุทธมารดา อันนี้ก็มาเรื่องอะไรเทโวโรหณสูตรเอาแหละ เริ่มมีการตักบาตรเทโวกันแล้วสิกันเนี้ยนะเออ คราวนี้ เมื่อ เมื่อ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำปาฏิหาริย์ คมนาการสู่ดาวดึงสเทวโลกนั้น ครั้งนั้นมหาชนก็มองตามพระพุทธองค์ไปจนลับสายตานะ จนลับสายตาแล้วมองไม่เห็นอีกเลยเอ๊ะนานแล้วนานเนแล้วเนี่ย ทำไมพระองค์ไม่เสด็จกลับลงมาให้เราเห็นสักทีหรือว่า เพราะพระองค์ไม่ชอบ รักสันโดษปลีกวิเวกไปแอบอยู่ณเขาได้ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็กระมังคงจะไม่ได้เห็นพระองค์อีกแล้วสระมังคง ไม่มาให้พวกเราได้ได้เชยชมอีกแล้ว ก็มีความทุกข์โทมนัสในจิตในใจกันนะ โอ้ หรือว่าพระองค์ ไปอยู่สู่เขาไกรลาสซะที่ไหนที่ไหนแล้ว ดังนั้นครั้นี้ก็ สงสัย ก็ไปถามพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะก็รู้ว่าพระพุทธองค์เนี่ยขณะนี้อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพโปรดพุทธเทพบุตรพุทธมารดาอยู่แต่อยากจะให้ชื่อเสียงของ พุทธสาวก สาวกของพระพุทธองค์เนี่ย ได้ปรากฏมีชื่อเสียงปรากฏก็บอกว่าโน่น ไปถามพระพระอนุรุทธะดูโน่นนะ <laughs> บ่ายเบี่ยงไม่ตอบเองโน่นไปถามพระอนุรุทธะโน่นไป มหาชนทั้งหลายก็ไปเที่ยวถามหา ไปหาสู่สำนักพระอนุรุทธะ ก็ถามว่าพระพุทธองค์จะเสด็จมาไหมเสด็จอยู่ณที่ใด พระอนุรุทธะก็ตอบว่าอ๋อบัดนี้ พระพุทธองค์น่ะเสด็จอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทศโปรดพุทธ จำพรรษาอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศโปรดพุทธบุตรเทพบุตรพุทธมารดาอยู่บนโน้น แล้วเมื่อไรจะเสด็จกลับมา รอ รอวันมหาปวารณา รอวันมหาปวารณาแล้วก็จะเสด็จกลับมา พอมหาชนรู้ว่า วันมหาปวารณาก็คือวันออกพรรษา จะเสด็จกลับลงมาก็ไม่ไปไหนละหาที่จับจองกัน อยู่ที่นั่นเลยทำที่พักอาศัยอยู่ที่นั่นแต่ไม่มุงหลังคาเออ <laughs> คอย มองดูอยู่บนอากาศนั่นแหละเผื่อว่าจะเห็นพระพุทธองค์เสด็จลงมาแล้ว รออยู่ที่นั่น เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น อ่า มันอากาศมันมาบังแดดบังฝนให้ ชนกลุ่มนั้นน่ะทั้งหมดนั่นนะนะชนกลุ่มนั้นทั้งหมดทั้งแดดทั้งฝนไม่มาต้องไม่มาต้องตกตกต้องถึงมหาชนที่รอพระพุทธองค์อยู่ที่นั่นเลยนะ เป็นอัศจรรย์เอ้า วันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีขึ้นไปแล้วก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร